อ่าเจริญพร
วันนี้อั่น
วันนี้ที่มาลงโคงไทย ที่
ครับผม อืมมีโค้งสุดท้ายนะอาจารย์
ที่มาตัวเก่าละนี่ก็ได้บ่มีหลายตัว
ครับผม
เอ่อ กับความฝัน นำแน่
อืมวันนี้มีฝันนำเนาะอาจารย์
แม่นมีฝันนำฝันวันพระพอดีเลย
ว้ายฝันดีจ้ะอาจารย์
แต่ว่ามันสิ
วันฝากไว้วันเมื่อคืนบ่อาจารย์
มาให้เฮาบ่ นะ
วันเมื่อคืนนี่บ่อาจารย์
เออขึ้นละขึ้นละ
ครับมามีเล่าด้วยอาจารย์วันนี้
แล้วก็ เออมีอยู่แล้วเนอะ เอาเล้านำบ่ตอนเคยเล่าอ่ะเนี่ย
อืม แต่เราจะเพราะว่า
เราก็มีแต่ว่ามันเข้าอยู่เด้
เขาอยู่ว่าเจอาจารย์
เอามันเป็นกับเลยกับ เราก็มีขันแต่เล้าน่ะ
ครับผมเดี๋ยวรัฐบาลไทยก่อนเลยอาจารย์ ครับผมมิเอารัฐบาลไทยก่อนเลยอาจารย์
นะ เดี๋ยว
อ่ามีตัวใดเนี่ยครับอาจารย์
ไว้วันนี้มา อ่ะ เลขก็สิมี อ่าสี่หนึ่งสองเด้อ
ครับผมสี่หนึ่งสองนะอาจารย์
อ่าเลขสามตัวก็ แต่ว่าเป็นเลขตัวเก่านำแน่แต่ว่าที่บ่มักแต่ว่ามันก็เป็นเลขคำนวณเนาะ
ครับ ครับผม
เออก็ได้ซ้ำนี่มีตัวนี้ก็ตัดออกก็สิเป็น สองหนึ่งหรือสี่สี่สองไปจังซี่แหละตัดออกไปก็ได้
อืม ครับผม ตัดได้สิบสอง
สี่ไปนี่แหละครับ
สี่หนึ่ง สี่สองเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับผม
อ่าบ่ได้เลข สองตัวเลขล่างเด้อ
ครับผมสองตัวล่างเนาะอาจารย์
อ่าสองตัวล่าง
อืม
จะมีอยู่สามคู่สามชุด
ครับผม
เอ่อวิ่งสามตัวเดียวเด้อบนล่าง
ครับ
วิ่งสามตัวเดียวจับคู่ให้ก็ สามสี่
อืมครับผม
สามห้า
สามหานะครับ
แม่นสามหก
อืม
เออสามหกหรือเราอยู่กันอย่างน้อยหนึ่งสามหกเดี๋ยวมันเป็นเลข แต่ว่าเลขตรงกันเด้อ
ครับผม
คือว่าอย่างที่ เลขตัวนี้มันเลขคำนวณนะ
อืมครับ
บัดนี้พระอาจารย์เพิ่นมา เพิ่นมาเที่ยวเลยน้ำเพิ่นเลยไปเอา ก็เลยได้หกสามสามหก
อืมครับผม
เออเลขมาต้นกันพอดีกับเลขคำนวณของพระอาจารย์
อืม อืมให้วงเนาะอาจารย์เนาะ
หืม
ผมผมวงเนาะอาจารย์เนาะวงสามหกเนาะ
แม่นวงสามหกก็ได้เป็น
ครับผม
เลขกัน
ครับผม
กัน
อืม
เออเลขพระอาจารย์นี่นี่คือ สามหาเด้อ
สามหาเนาะเอาอาจารย์เน้นเนาะ
แม่น
อืม
อ่ะถูกไปคือมีเท่านี้นี่ก็
ครับผม
ตอนนี้เลขผมฝันเนาะ
ครับผมฝันครับอาจารย์
ผมฝันนี่ฝันว่า อ่าผู้เฒ่า อ่าเอาปูมาถวาย อ่าปูกับปูมันเป็นเป็นหมดแล้วเอ้าคือว่าเอาปูมาถวายเนาะพ่อใหญ่กำลังทีเนาะ เออที่ได้กินหมดแล้วทีเนาะเอ้าก็แล้วก็ว่า ให้โยมไปดอกอาจารย์นะสักว่า ฝันกับฝันบ่หลายเลยฝันหน่อย
ครับ อืม
เราใส่กับคุมานำไหม
ครับผม
ใส่คุมา เอที่เบิ่งเอาเด้อพิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่า อาจารย์จะว่าคือดาปูเนี่ยมันเป็นแปดเนาะ
ครับ
เออผู้เฒ่าก็เลยตีเป็นเก่าทีนะ
อืม
อาจารย์ตีให้ตอนนี้
ปูแปดผู้เฒ่าเก้าเนาะอาจารย์
แต่ว่า
ปูแปดผู้เฒ่าเก้าเนาะอาจารย์
แม่น
ครับความฝันเนาะ
ปกติแต่ซ้ำนี่แต่ว่าปกติตีหลายกว่านี้เอที่เบิ่งเอาเกี่ยว
ครับผมครับ
มามัก อืม
อืม
ก็นานที่ปีหนจะค่อยได้ฝันนะ
ครับผม
ไม่ได้ฝันแบบทุกมือทุกมือทุกงวดทุกงวดนะ
แม่นเนี่ยอาจารย์ พอว่าค่อยเห็นอาจารย์เราก็ฝันมาเลยนะ
แม่น
ครับผม
นั่นแหละ
เอา
ที่พิจารณาเบิ่งเอา
หมอรวยขออนุญาต
ตัวนี้
ทวนนะอาจารย์เนาะ
อาจารย์
เลขทวน ที่อาจารย์ให้มาสามตัวคือมี สี่หนึ่งสองนะครับ
แม่น
แล้วก็มีเลข สิบสอง สี่หนึ่ง สี่สองนะอาจารย์
แม่นตัดกันตั้งกันละ
ค่ะ ครับเลขล่างนี่วิ่งสามนะอาจารย์
แม่น
ให้มาสามสี่สามหาสามหกนะครับ
แม่น
อืมครับผมนี่คือเป็นเลขสูตรคำนวณนะอาจารย์เนาะ
แม่นเลขคำนวณ
ส่วนความฝันพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ฝันว่า ยายมีผู้เฒ่า เอาปูให้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ปูกะใส่กับครูมา
แม่นให้กูมา
พระอาจารย์ ครับอาจารย์ก็ตีแปดเก้าเพราะว่า ปูแปดผู้เฒ่าเก้าเนาะอาจารย์
แม่น
ครับผมก็ตามนี้เนาะอาจารย์เนาะ
อ่า
ถูกต้องนะครับผม
จะต้อง
อ่านะครับ เอฟ ซี มักน้ำพระอาจารย์กะลองเบิ่งเด้อนะครับ
แต่
สูตรของพระอาจารย์คือสูตรคำนวณ ครับวันนี้ก็เรียกว่าหลายตัวเนาะพระอาจารย์
แม่นบ่หลายตัว
อืม
อันใดเอาตัวนี้
ชุดบนชุดบนมีตัววงบ่อาจารย์ชุดบนเนี่ย
เออเออบนนี่ก็เตียว เอ่อสิบสี่ตันตัว
มักสิบสี่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นสิบสี่
ครับผม อืม สี่สองมามักบ่อาจารย์
ก็ อืมกับอืมก็มักอยู่แต่ว่ามันก็บ่ต่อสิบสี่นะ
ครับว่าปฐสิบสี่นะครับเนาะ เอานะครับอาจารย์กลับมาบ่
แม่นแต่ว่าก็
ครับผม
ไอ้ที่ไปแต่ละบ่เด้อ
ครับผม
อืม
เลขกับหลายตัวเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
อืมพอซื้อดอกนะครับ เอาพอดีมาเนาะอาจารย์ก็ลองเสียงเด้อนะครับอาจารย์มันก็มีน้ำใจแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะครับเนาะ มีความฝันแถมมาให้พร้อมในวันนี้
แม่น
<laughs> นะครับก็ถือว่าฝันดีเนาะอาจารย์ จริงอะครับ
มันว่าในของก็คือว่ามันสิมาอยู่เลขก็ได้แต่ว่า
อืม
บ่ว่าสิมาแบบใดเด้อเนี่ยก็ได้
โอ้อาจารย์คิดว่าอาจจะเลขเข้าให้ มาเนี่ยอาจจะเข้าแล้ว
แม่น
นะครับ
เนี่ยเฮาบ่ว่ามันสิเป็นตัวใด
อืม หรือจะลองความฝันพระอาจารย์เป็นเพื่อนบ้านมาแรงก็ได้ <laughs> อืม
ลองอีกก็ได้ยังเสียงบ่อีกก็ได้
ครับผม อืม หามีโชคมีชัยกันเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
อืม ทั้งคุณก็หนาวเดียวเด้อาจารย์
โอ้หนาวแล้ว หนาวจนอาบน้ำตะเวนเลยเนาะ
<laughs> ของเงิน
อาบน้ำบ่ายโมงอาบเลย ตั้งไอ้เอาโต๊ะมาตั้งตากแดดพุ่นนี้เลยว่านั่นนะ
โอ้
มันอาบได้นั่นมาเลยต้องตั้งเตยแต่มันร้อน
ครับผม
น้ำก็ต้องออกจากสายยางมันอุ่นเมื่อไหร่สายยางอ่ะ
ครับผม
จะไปอาบน้ำในอ่างเลยเนี่ยเมื่อไหร่ได้เย็นจ้อยเลยเนี่ย
<laughs> ครับผม
เออต้องอาบตากแดด
อืม ครับ
คือแต่ก็แต่ก็นุ่มๆมันก็จังว่าอยู่แล้ว
ครับผม
ใส่ลงมาเนี่ยมันเอาก็
อืม
อายุหลายแล้วมันก็บ่กล้า ต้องอาบตากแดดอย่างเดียว
แม่นเด้อพระอาจารย์ น้ำคันเดียวบ่ควรเอาชีวิตมาเสี่ยงนะอาจารย์เนาะ
แม่น
<laughs> ครับผมเอากราบ นมัสการลานะครับพระอาจารย์นะครับสวัสดี คุณพระอาจารย์หลายๆที่แบ่งปันแนวทางครับ
เจริญพร จ้าเจริญพร
ครับผมครับนมัสการครับ เอานะครับก็จบไปแล้วเด้อนะครับสำหรับ แนวทางของพระอาจารย์หล่มโพนะเด้อนะครับ เพิ่นให้มาสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสี่หนึ่งสี่สองนะครับ ส่วนเลขล่างวิ่งนะครับสาม สามสี่สามห้าสามหก ความฝันพระอาจารย์ให้แปดเก้าเด้อนะครับฝันไว้ปูผู้เฒ่ามาให้นะครับ หรือเลขสูตรคำนวณเป็นเขาแล้วก็ได้ หรือจะเป็นความฝันออกรัฐบาลไทยก็ได้นะครับ หรือเป็นเพื่อนบ้านมานี่ก็ได้เด้อนะครับเอาโจกๆมันๆนำพระอาจารย์หล่มโพเด้อนะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมแนวทางของพระอาจารย์นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ